สวัสดีครับเจ้าชายขนมดอกโดนครับมีเจ้าเดียวคือคือถึงความเป็นหนึ่งครับผม ผมร้านเจ้าชายขนมดอกโดนนะครับประวัติตั้งแต่รุ่นย่ามาแม่แล้วก็มาผมรุ่นที่สามแล้วนะครับเป็นขนมโบราณที่หาทานยากแล้วนะครับ หน้าแรกก็เป็นข้าวโพดนะครับมีฝอยทองมีมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ข้าวโพดยี่สิบบาทครับมะพร้าวน้ำหอมยี่สิบห้าฝอยทองสามสิบครับผม ส่วนผสมมีแป้งกะทินมสดไข่น้ำตาลนะครับไม่ใส่ยีสต์ไม่ใส่ผงฟูไม่ใส่กลิ่นนะครับผม หาหาทานยากนะครับถ้าเป็นข้าวโพดจะเป็นข้าวโพดหวานถ้ามะพร้าวนี่จะใช้มะพร้าวน้ำหอมนะครับถ้าฝอยทองจะสั่งจากเพชรบุรีเลยครับผมใช้วัตถุดิบอย่างดีครับผม ร้านเปิดตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์เลยครับเวลาถึงสามทุ่มครับผมขายดีครับวันหนึ่งนะครับ สองถึงสามโลครับผมเป็นร้อยเป็นร้อยร้อยแผ่นเลย ขายดีมากครับเพราะมันหาคนทำยากแล้วครับไม่ค่อยมีแล้ว
ค่ะพอดีหนูก็มาเดินตลาดศาลเจ้าพอดีค่ะ ก็เลยมากินตามรีวิว ที่มีคนได้รีวิวมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าอร่อยก็เลยมาลองชิมดูวันนี้ค่ะ ก็ชวนพี่ๆนะคะ น้องๆก็มาอุดหนุนร้านนี้ได้นะคะ แนะนำว่าอร่อย
วันนี้เดินทางมาต่างต่างจังหวัดก็เห็นร้านนี้ขนมน่ากินครับ ก็เลยต้องจัดทั้งหน่อยหน้าแน่นๆเลยท่านใดที่มาเที่ยวตลาดศาลเจ้าสุราษฎร์ก็ขอเชิญนะครับร้านขนมดอกโดน
มันเป็นขนมโบราณที่ควรสืบทอดนะครับ ขอให้ทุกคนมาเชิญชวนมาซื้อมากินกันนะครับอร่อยรับรองครับร้านเรานะครับร้านเจ้าชายขนมดอกโดนที่สำคัญนะครับเราเข้าร่วมกับทางเทศบาลนะครับไม่ว่าความสะอาดอร่อยสด สะอาดแน่นอนครับ